กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะมาตามต่อกันงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะครับเนาะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพี่น้องครับผมเดี๋ยวมาตามต่อของคนไร้นามเนาะพี่น้องเนาะ คนไร้นามพี่น้อง คนไร้นาม งวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหก จับคู่หลุดพี่น้อง จับคู่หลุดเนาะพี่น้องเนาะจับคู่หลุดแต่เลขวิ่งเข้า ทั้งบนทั้งล่างพี่น้องนะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างวิ่งล่างวิ่งล่างสามวิ่งบนเจ็ดพี่น้องเนาะครับเนาะอ่าของเพื่อนกัน มานะครับมาเอกวิ่งก็ได้ เข้าทางรายการท้ายทำต่อเนาะครับเนาะอันนี้วิ่งบนเม็ดเดียวเจ็ดวิ่งล่างเม็ดเดียวสามก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องครับไปเบิงไปชมน้ำกันงวดนี้ เพิ่น มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องครับผมนะครับเนาะอ่ะไปเบิงไปชมน้ำกันพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกรกฎาคมเนาะ หนึ่งก คสองห้า หกหกพี่น้อง คนไร้นามเนาะ คน ไร้นาม คนไร้นามเรียกเราก็ดีเด้พี่น้องเรียกเราก็สุดยอดอยู่เด้ คนไร้นามพี่น้องนะครับ คนไร้นามพี่น้อง เราจับคู่รุดได้พี่น้อง แต่เด็กเรามาดีได้พี่น้องเด็กเรามาดีดี นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งเลขเราสิจับคู่ให้ เลขเราสิจับคู่ให้มีหยังแหน่พี่น้องอ่ะไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ อ่า จับคู่จะวิ่งกันพี่น้องวิ่งบน วิ่ง บน วิ่งบนนะพี่น้องเนาะวิ่งบนห้านะพี่น้อง วิ่งบนห้านะพี่น้องเนาะจับคู่ให้มีหาหยังพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันนะครับ มีหาหยัง นะครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่า <coughs> เบิ่งไว้จับตาไว้พี่น้องงวดวันที่สิบหกมิถุนายนคนไร้นามก็ให้สามห้าเจ็ด แล้วก็เก้าสามพี่น้องจับคู่รุดพี่น้องแต่ว่าวิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์บนเจ็ดล่างสามพี่น้องเนาะครับเข้าเต็มเต็มเลขวิ่งครับ ทั้งเจ็ดทั้งสามบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองห้าหกหกคนไร้นาม วิ่งบนพี่น้อง วิ่งบนหาเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ให้ก็หาหนึ่ง หาสาม หาเจ็ด หาแปดพี่น้อง ส่วนล่างก็วิ่ง เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะวิ่งเจ็ด จับคู่ให้พี่น้องจับคู่ให้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่ เจ็ดสามเจ็ดเก้าเนาะพี่น้อง นี่แหละครับแนวทางของคนไร้น้ำนะพี่น้อง นะครับ แนวทางของคนไร้น้ำเนาะพี่น้องเนาะมักกะจัดขัดกับพานบ่ว่ากันเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็นงวดที่ งวดที่สองครับ อันนี้ก็เป็นงวดที่สองของคนไร้น้ำเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เป็นคลิปแรกของเราที่เข้ามาพี่น้องเลขเล่าคลิปแรกพี่น้อง คลิปแรกเข้ามาเนี่ยคือว่าคนไร้น้ำงวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี่คลิปแรกของเราให้พี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่ง มาชมกันนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกพี่น้องให้จับตาติดตามคนไร้น้ำไปได้อพี่น้องเด้ออันนี้คลิปแรกของเราก็เข้ามากก็คือว่าเข้าเลขวิ่งบนวิ่งที่เจ็ดพี่น้องจับตาเบิ่งเลขวิ่งเรา เลขล่างวิ่งไปที่สามพี่น้องเข้าไปที่สามเต็มๆพี่น้องนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกของเราก็เลยฝากพี่ฝากน้องทางช่องเบิ่งเล่านำแน่ติดตามเล่านำแน่นะครับเพื่อ เอ่อ พี่น้องมีเลขวิ่ง ที่ยังบ่มีคู่ ต้องการเอาเลขเล่าไปจับคู่จับคิงใส่นะครับเนาะมันสิได้ เป็นตัวเด่นชัดให้พี่น้องนะครับเนาะ พี่น้องครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกพี่น้อง นะครับแนวทางของคนไร้นามเนาะพี่น้องเนาะแนวทางของคนไร้นาม ก็เป็นคลิปแรกเอามาฝากพี่ฝากน้องแม้ที่จับคู่บ่เข้าแต่เลขวิ่งเข้า ก็พอใจแล้วพี่น้องนะครับเนาะสายวิ่งสายหลุดสายมักเมื่อยพี่น้องนะครับสายวิ่งสายหลุดสายมักเมื่อยครับก็บ่ผิดหวังและก็บ่เสียใจพี่น้องนะครับเนาะเพราะว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่างของคนไร้น้ำก็ได้แสดง ให้เห็นแล้วเนาะให้พี่ให้น้องเห็นแล้วว่า มีความชัดเจนและมั่นคงทางเลขวิ่งเนาะครับเนาะแต่จับคู่ก็มีหลุดบ้างเข้าบ้าง เราก็เว้าอยู่ว่าเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะบ่มีผู้ใดสามารถสิรู้มาก่อนว่าสิจับคู่แม่นยำถึงขนาดนั้นนะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้อง งวดวันที่ งวดวันที่สิบหกเอองวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนาะครับเนาะ คนไร้นามกะ เอามาฝากพี่ตอนน้องบ่รอช้าพี่น้อง เพราะว่าย้านมัน หาซื้อบ่ได้พี่น้องเนาะครับเนาะย้านหาซื้อบ่ได้ ก็เลยให้มา ต่องวดเลยพี่น้องนะครับคนไร้นามให้มาต่องวดให้มาฝากพี่ตอนน้องฟ้าวไปจับจองหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับผมเนาะครับ ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับแฟนช่องของคนไร้นามฟ้าวไปหาซื้อ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันไว้นะครับเนาะเอาพี่น้องครับผม แคปหน้าจอของคนไร้นามไว้ได้พี่น้องได้แคปหน้าจอของเราไว้เพื่อ เป็นแนวทาง ไปเบิ่ง งวดต่อๆไปนะครับเนาะงวดวันที่สิบหกก็เห็นผลงานของเพิ่นแล้วเนาะครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสิมาถึงนี้ผลงานของเพิ่นสิเป็นจังไดพี่น้อง เอา แคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องขออย่างเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี นำเนี่ยนะครับเด้อเพื่อมีกำลังแรงใจฝากหาแนวดีๆฝากพี่ตอนน้องครับผมเอาพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกคนไร้นาม วิ่งบนห้านะครับจับคู่ให้ห้าหนึ่งห้าสามห้าเจ็ดและก็ห้าแปดพี่น้องวิ่งล่างเจ็ดนะครับวิ่งล่างเจ็ดนะครับ วิ่งล่างเจ็ดจับคู่ให้ก็เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่เจ็ดสามและเจ็ดเก้าพี่น้องเอาพี่น้องครับผมแคปหน้าจอแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดี นี่นะครับเด้ออันนี้เป็นงวดที่สองของคนไร้นามเนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วงวดงวดแรกกับผ่านพี่น้องงวดที่สองสิผ่านบ่ผ่านให้พี่น้องเป็นผู้ตัดสินใจพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีพ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี้แหละครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ